ลงมาแล้วนะเด็กๆ อากาศร้อน แดดกำลังดีเลย อืม ฝรั่งลงไปเล่นน้ำกับเด็กๆนะฮะ มีฝรั่งน้อยลงมาแต่เช้า จะมาเล่น บานาน่าโบ๊ทกันว่างั้น น้องกิ๊กน้องน้ำ แฟนน้องกิ๊ก อุ้ยท้องฟ้าวันนี้บอกเลยว่า สวย ไม่เอาจ้า ทิวไก่ไก่ ได้แต่มองละค่ะยายจ๋าน่ะ อืม เจสกี
А у него вот
แดดจ้าลมเย็น โตขึ้นร้อนนิดๆ
Надо, надо попробовать.
Там нарисован мальчик в красной шапке, кругломордый, ну как э, китайский. И вот он вот так вот
И они плоские, не как чипсы, она плоские. Да, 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 да. Пробовали. Но вы знаете,
ขึ้นมานอนแล้วฝรั่ง อ่าเด็กๆเล่นน้ำ